ต่อไปคือข้อ สิบแปด นะครับคลื่นน้ำเคลื่อนที่จากตื้นไปลึก มุมตกกระทบคือ เก้าสิบ องศานะครับ แล้วก็มุมหักเหคือ ห้าสิบสาม องศา ความยาวคลื่นน้ำลึกก็คือ สิบสอง เซนติเมตร หาความยาวคลื่นของน้ำตื้นนะครับ ข้อนี้ก็คือจากตื้นไปลึกนะครับ ตรงนี้ เก้าสิบ องศาก็จะเป็นเซตาตื้นนะครับ แล้วก็ ห้าสิบสาม องศาก็จะเป็นเซตาลบ เซตาลึกนะครับ สิบสอง เซนติเมตรก็คือเป็นเลมด้าลึกนะครับ สิ่งที่เขาให้หาก็คือความยาวคลื่นของน้ำตื้นหรือ แลมด้าตื้นนะครับ สูตรนะครับ ก็คือ แลมด้าตื้นส่วนแลมด้าลึกนะครับ เท่ากับไซน์เซตาตื้นแล้วก็ไซน์เซตา ลึกนะครับ แทนสูตรเลยครับ เอ่อแลมด้าลึกก็จะเป็น สิบสอง นะครับ แล้วก็ เซตาตื้นนะครับ ก็จะเป็น เก้าสิบ องศานะครับ ก็คือ หนึ่ง แล้วก็เซตา ลึกนะครับ ก็คือ ศูนย์จุด แปด นะครับ ก็ย้าย สิบสอง นะครับ ขึ้นมาคูณกับ หนึ่ง นะครับ หารด้วย ศูนย์จุดแปด นะครับ หนึ่ง คูณ สิบสอง จะเป็น สิบสอง คูณกับ แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดแปด นะครับ แลมด้าตื้นนะครับ ก็จะได้ สิบห้า เมตรนะครับ